หนึ่งอ่ะพูดพูดเลย
โอเค
สวัสดีครับ
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมเอง ไว้กอดหน้าแล้วก็อยู่กับคุณ
Kit Atanon ครับผม
เช่นเดิมเลย
เช่นเดิมครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลย
แล้วก็กับคุณซับสไครแล้วก็คุณวันเดอริงนะ
แล้วทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณวันเดอริงมาจากไหนไหนคุณไรหายไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณไว้ก็เป็นตัวอะไร ถามก่อน
ผมคือปีศาจ
ไอเหรอ
<laughs> ผมเธอเธอเป็นเด็กหอยหรือไงอ่ะ
โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ
เริ่มเลยเพื่อไม่เสียเวลา
ไม่พูดพร่ำทำ
เราเล่นเจ็ด
เริ่มเยยเริ่ม
เพลง
เราเล่นเจ็ดตานะครับผม
เยย
เราเล่นเจ็ดตานะ
ผมจะเป็น crewmate
ผมเป็น
คุณไลท์เป็น
คุณวอนคุณวันเดอริงคุณวันเดอริงเป็น
อ่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นวอลเลรี่อันนี้คือ map ใหม่
คุณอยู่ไหนอะครับสงกรานต์และคุณอยู่กับใคร
ไม่ไม่ได้อยู่กับใคร
โอเคและพี่ตังครับ
ขอทำ quest อันนี้ก่อนอันนี้มันทำยาก
สีอะไรอ่ะ
ยิน
สงกรานต์สีอะไร
ตรงกลางสีขาว
เอาสีเขียว
อย่าฆ่าอย่าฆ่า
พี่กิตเหรอ
กีสีเขียวเส้นเดิม
อย่าฆ่าผม
ฆ่าเลยนะ
เฮ้ย นั่นไง โอ้ย
ตายอีกแล้ว
สอง
โอ้ยคุณวันเดอริงมา
คุณบอลลิงมาแล้ว
ว้าวว้าวว้าวเขาเห็นผมเขาเห็นผม
อืมทำไม
เดี๋ยวตอนนี้ต้องใช้ถึงขั้นเทพ ช่วยช่วยช่วย
ถึงกันแทบ
เอาไว้สัก
ตอนนี้เราจะตามล่าฆาตกร
เราเราจะบูชายันศพ
ตอน
โอ้โหคุณวันเดอริง
มาแล้วมาแล้ววอลลิงมาแล้ว มาแล้ววอลลิงมาแล้ว
มาชัดๆ
มาชัดๆเลย สีขาว
ไม่ใช่
สีขาวมันโอ้ยมัน tag team กัน
มั่ว
เฮ้ย จะทำแบบนี้ไม่ได้
สีขาวสีขาว
มั่ว มั่ว มั่ว
นายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเฟ้ย
เฮ้ยสีดำสีดำสีดำ
สีขาว
เรียบ
ไม่
เรียบร้อย
ผมจะไม่ฆ่า
เฮ้ย
ตาที่สองในเจ็ดตอนนี้แบตเหลือสิบห้าแล้วทุกคนมันเตือนแล้ว
เดี๋ยวหนูขอฉี่ก่อน
เรา
ขอฉี่
เอานี่เกลฆ่าสวนก็ได้
เราสามารถที่มา tag team กัน
ข้าเดี๋ยวหนูขอ
มาใคร
จะได้
ฉี่
ได้เป็น
รู้พลังของยูทูบเบอร์
ใครได้เป็น
กี่เป็น
กีกีเป็นพวกแก
หนูขอดูกิจหน่อย
กระทืบมัน
อย่าฆ่าสวนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ระวังกิจถ้าถ้าถ้าเรื่องถ้ามีปัญหามากกิจฆ่าจริงนะ คุณไม่ทำเฟซจริงเดี๋ยวจะโดนฆ่าเลยนะ เวลาออกล่าฆาตเวลาออกล่า crewmate
คิวเมท
ไอห้อง reactor นี่คือนรกเลยอ่ะ
จริงจริง
ไม่มีใครผ่านไปได้
นรก
นี่มิเกลมีอะไรบอกหน่อย
ถ้าฆาตกรเข้าไปปุ๊บคือเราตายร้อยเปอร์เซ็นต์
มิเกลมีอะไรบอกหน่อย เฮ้ย
เฮ้ย เจอตัวอักษรอะไรไม่รู้
ผมเห็นครับผมเห็นครับผมอยู่กับคนนี้ครับ
ไอไม่รู้ไอไม่เกี่ยว
ไปเร็วพี่รักไปเร็วพี่รักไปไป
ที่รัก
อุ๊ย ไม่เจอตัว
ไปเร็วไปเร็ว
แล้วก็มีทักเนี่ยทักงาน มีกิน
ตอนนี้ไม่รู้ทุกคนอยู่ไหน
เฮ้ยเดินไม่ได้
ไปหาบัวสวรรค์ดีกว่า
อุ้ยโอ้ยยืนจูจุ๊บกันอยู่สองคน
อะไร อะไร ฉันจะจัดการแกโอ้ฉันขอกินเขาหน่อยขอกินเขา กินเขาฉันขอกินเขา
คนนี้ อาจจะเป็นคนจิ้นกันนะเราไป
แล้วไหนสงกรานต์อ่ะสงกรานต์สีอะไรอ่ะ
เราไม่ควรจะยุ่งด้วย
ขาวเหรอ ขาวใช่ไหม
ต้องรีบทำ เฮ้ยเดี๋ยว ดูนี่ มันตรงหมดเลยกิดกิดกิด
เออรู้แล้ว
ดูนี่ดิ มันตรงกันหมดเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นพี่กิต
อยู่เลย
หรืออ๋อไม่ไม่ไม่สงกรานต์รอหนูด้วยไม่รอ
อุ้ย subscribe
อ๋อ ใคร
ทุกคนอยู่ไหนวะ
subscribe กับวันเดอร์ลี่อยู่กับเรา
ผมอยู่ที่ดอกไม้ครับ
เอาแล้วจะบอกทำไมเนี่ยเขาไม่อยู่แล้ววะ
ผมอยู่กับสามสองคนครับ
หวัดด
ตะแกตะแกตะแก
ี
ตะเก ยืนตะเก เฮ้ยแล้วก็ตามกูมาถึงเชียร์เลยเนี่ย นายอย่าทำแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน นายจะทำกับเราแบบนี้ไม่ได้
ไม่อย่ามาอย่าอย่า
นายจะตามเรามาแบบนี้ไม่ได้นะ ไปฆ่าสองคนดูสิมันอยู่ด้วยกัน
แล้วทำไมอ่ะพี่รักก็ชอบเอาแต่ชอบฆ่าสงกรานต์เป็น
เดี๋ยว
ไปฆ่า
เลยนะ
ฉันจะฉันจะเอะ
สองคนดู
เดี๋ยวพี่เกดจะช่วยเหลือเฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้า
ตื้อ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 
โง่เลยนะนะ
โหวตเลยสงกรานต์ สงกรานต์ report เลย
ห้าม report
report report เลย
เฮ้ย
report report เร็ว โอเค
เออสงสารสงสารไปละ
กระทืบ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 พี่กิต
ไปแล้วไปแล้ว
วนวนพี่กิตครับวนวนครับวนวนวนพี่กิตวนเบียนหัวไหม ผีจะตามตลอดไปผีจะวน
ขอตรงนั้นขอทำ quest หนึ่งมันมันนานได้ปะ
โอเคฉันจะจัดการเธอฉันจะกระทืบกระทืบ
ขอทำ quest หนึ่งมันนาน
ได้ไปตากินอยู่อีก โอ้โห ไกลด้วย
Why you bullying me?
เจ็ดแปดเก้าสิบ ผีช่วยทำ quest ครับ
ผีก็ต้องทำ quest อยู่แล้วถูกไหม
เดี๋ยวผมอุ้ย
มา เจอเจออยู่ไหนไม่รู้
อย่าอย่าทำแฟนผมอย่าทำเฮ้ยก็อย่าทำแฟนผมอย่าทำแฟนผม
อย่าอย่าตาย เฮ้ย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 
กี่ไม่กี่เจออะไรฆ่าหมดอะ ตื้อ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  โอ้โห
แล้วบอกว่า ฉันจะจัดการเลยว่าเธอ
ทำไมกัน
อืม
ผมเป็น
คุณละ
สงสงการไม่ได้เป็นเลยที่โลกนี้ก็ไม่ได้เป็นเลย
คุณวันเดอร์ลิงเป็น คุณ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไอ้ไอ้วันเดอร์ลิงฆ่ากูแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เข้าไม่ได้นี้เข้าไม่ได้อยู่นี่
ยอมฆ่าเลยยอมฆ่าเลย
ฉันเข้าไม่ได้รู้เปล่าฮะ
อ้าวคุณไม่ยอมกดยูดอะ
เออลืมไป
โดนฆ่าแน่นอน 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 เออ ไม่เอา เอ้ยวันเดอร์ลิงฆ่าแน่นอนเลย นี่
ตอนนี้ดูเหมือนว่า
นี่ ให้วันให้วันลิงไปก่อนดีกว่ากินไม่กล้า
กิจกำลังอยู่ในสถานการณ์คับขัน
เลวร้ายอ่ะเลวร้ายมากอ่ะ แล้ววันละลิงก็มา
วันเดอร์ลิงมาหาพี่
เออ เออ
นะ
ไหนพี่ตังบอกมา
ตัดภาพ
พี่กิตบอกมาถ้าไม่บอกฉันจะจัดการแน่
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ไงอยู่ตรงห้องแอดมิน
โอเคขอบใจ ขอบใจ
รีบทำ quest ให้เสร็จเลยทุกคน
เอานี้สงกรานต์นี่โอเคแล้วไหนพี่ตัง
เออหาหาหาไอตัวนั้นก่อนไอตัวตัวมีปัญหา
อย่ามาหาผมเลย
ตัว
เดี๋ยวกิจเดี๋ยวกิจตามหาให้ เป็น
สงกรานต์ฉันฆ่าแล้วนะบุ๊กฆ่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู quest นี้ก่อนนะอุ้ย quest นี้เยอะมาก
ขอบใจครับเจ้านาย
ได้ยินเสียงคนมันช่างแรง
เออเสร็จละเดี๋ยวดูตอนนี้
มาอีกแล้วเนี่ยข่าวเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามหาให้คุณคุณวัลลิง
ทำไมเขาร่วมมือกันจังเลย
<laughs>
มันจะตามหาผมเนี่ยนะต้องมาร่วม เดี๋ยววันเดอร์ลี่ก็มาหากู
อ้าว เวชนะ
เขายังไม่ได้ฆ่าทีผมเห็นผมเห็น
เย้
แล้ว
น่ะส่งงานทำ quest เสร็จแล้ว
ไม่เรา quest สุดท้าย
ใช่
กิจ quest สุดท้าย
โซนได้เป็นเหรออย่าฆ่าอย่าฆ่าพี่เกล
คุณ คุณ
ใครได้เป็น
นะ ฉันอุตส่าห์ช่วยเธอเลยอ่ะ
คุณไว้มอ เฮ้ย subscribe มา subscribe มา
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวฉันจะไป
เฮ้ย
เอาเฮ้ยแล้วสงกรานต์ว้ามาได้ไงเมื่อกี้อยู่ในประตู
ปึ้ง
<laughs> เรียบร้อยคุณ คุณไอไปแล้ว อย่าเฮ้ยฆ่าแน่นอนฆ่าแน่นอนกูรู้
มันกำลังนับคูดาวอยู่
เราค่ะรู้รู้เลยฆ่าแน่นอนนั่นไงไม่ทันพูด
ผมยังไม่โดนสิครับ
ชนะแล้ว
ห้าหกเจ็ดนั่นแหละ
เดี๋ยวโอ้ผมจะเป็น impostor
เอ้ยแล้วทำไมสงกรานต์ไม่ได้เป็นในนี้
นั่นเอง
ใช่แหละ
ไม่ก็เอ้ยเดี๋ยวมีตึก storage กับ cafeteria อยู่ด้านล่าง
งานเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยววอเตอร์ลิง
ขอร้อง
ไม่เป็นไรดักสีเขียวอยู่ตรงนี้ก็ได้
No.
เย้
เวลาพี่
ดักสีเขียวตรงนี้ก็ได้
สงกรานต์ต้องทำ quest เยอะ
ออกมาสิเจ้าน้องสาว
ตอนขอทำ quest พี่ตัง
อยู่ไหน
เบอร์พี่ตัง
วะกูกลับไปดูแอดมินดีกว่า
<laughs> กลับไปดูแอดมิน
อยู่ดี cafeteria กับ storage ดีกว่า
ผมทำไม่ได้
<laughs>
เอ้าพี่ตัง
ประเด็นใคร
อย่าฆ่าสงกรานต์นะ
หายไปไหนวะ
มันเป็นภาพของตรงนั้นเบอร์
ไม่เป็นไรผมจะช่วย
อย่าฆ่าสงกรานต์เพราะสงกรานต์ให้พี่ตังดู ตอนขอทำ quest
โอ้ my
แล้วพี่ตังตามหนูมาทำไม สงกรานต์ขอทำ quest
Surprise motherfucker
ว้าย กล้าคุณ คุณวันเดอร์ลิงไปนะครับผม
ตายไปซะ
เหลือเรา
ไอ้จักรีน
report report เร็ว report
อยู่ไหน
report ไม่ได้
เฮ้ยจากตรงนี้หนีเร็วหนี
เหมือนกันว่าไม่ถนัดตรงไหน
นี่มัน
โอ้โห
นั่น
อุ้ย
โอ้ยผมเป็นอีกแล้วครับ
คุณ
ทำไมนิเกลได้เป็นบ่อยจัง
คุณวันเดลินเป็นนะ
โอ้ย
อ่ะใครอยากเอามั่งผมจะไม่เอาโอเค
ขอขอกิบกิบ
ขอบใจ
คุณ
กิบมีของมีกิบมีสอง
คุณวันเดลินกับคุณซับสไครเปลี่ยนมือถือกันนะ
เพราะว่าผม
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามี quest สอง quest ในนี้
โอเคห้ามฆ่าสงกรานต์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฟังก่อน เดี๋ยวกิบมี
โอเครู้สงกรานต์จะไม่ฆ่าพี่กิต
กิบกิบมีเต่าทะเล เดี๋ยวกิบต้องกลับมาอีกรอบนึง
โอเค
โอเคแล้วแกเป็นใครวะเนี่ย
ตามวันละลิงมีไหม
ไม่ฉันเป็นสงกรานต์นี่สงกรานต์เอง
ไปด้วยกันไปด้วยกัน เราจะ เราจะร่วมมือฆาตกร ดีกว่าไหม
ดีกว่า
คุณคุณวันดิลิง เดี๋ยวเรามีเฟซตรงไหนเราตามตอนนั้นก่อน
ทำไมร่วมมือกันอย่างนี้น่ะ
เราร่วมมือ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่สามัคคีคือพลังถ้าถ้ามีปัญหา
กัน
โอเคเรามีเฟซหมดแล้วไม่มีไม่มีไปต่อไปต่อ
อ้าเมื่อกี้
ทุกคนอยู่ในนั่นแน่เลยเดี๋ยวไปห้องแอดมินก่อนดีกว่า
โอ้ยพี่ตังอยู่ห้องไฟจัดการแล้วจัดการอยู่ในเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ห้องเต่าทะเลโอ้โหอีกนานเดี๋ยวเราค่อยกลับไปเดี๋ยวเราไปในห้องอีกห้องก่อน
เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้
อยู่ห้องพยาบาลเพื่อมาทำไฟฟ้า เสร็จแล้วไป เต่าทะเลยังอีกหลายนาทีไปไปไป ห้องแอดมินมีหลายห้องครับผมและไม่มี
ผมจะช่วยนะครับ
รหัส
ได้สตาร์บัคแล้ว
สี่สามหนึ่ง สองแปดโอเค
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมเอามันหายแล้วครับอ้าว
อ้าว
อ๋อเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้
อ้าวเอา
เร็วเร็วเร็ว เขาไปแล้ว
ไหนอยู่ไหน
คาเฟ่เทเรีย
เจ้าน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณไอกำลังโดนฆ่ากับวาเลนลิง เฮ้ย
เจ้าน่ะชักช้าอยู่ไป
ไม่เอ้ยอันนี้เราอันนี้เราสีเขียวเราคือเรา คุณ subscribe ครับผม
แล้วข้ารู้อยู่แล้ว
ผมจะเปิด
เพราะว่าพี่ตังเปิดโบ
ตอนนี้วาเลนลิงอยู่นี่โอ้ยเอ้ยทำไมไม่เห็นนะวาเลนลิง
ก็ดูเฉยๆไง
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมี quest น้ำอัดลม สั่งยังไงล่ะ
พี่ตังหาย
โอ้พี่ตังอยู่นี่เมื่อกี้
เฮ้ย ไหน
เมื่อกี้ไปเก็บ
อุ๊ย เฮ้ยใคร
เออแล้วมันเรียกร่วมมือกันสามคนมือ
ใคร อ้าวสีดำตาย
ไอ้เจ้าพวกนี้มันขี้โกงเนาะ
อ้าว ใครกด
เกล
เอ้ย
โอดกินแล้ว
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันชักจะวุ่นวายเกินไปแล้ว
ขอร้องขอร้อง
skip skip
skip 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 skip
เล่นกัน ดีๆเถอะ อย่าเป็นทีมกัน
skip skip
ฆ่าฆ่ากิจเลยฆ่ากิจเลย
อะไรกันครับเนี่ย
ยาโบ skip
อย่า skip
เดี๋ยวพี่กิตโมโหขึ้นมาพี่กิต
จัดการ
เดี๋ยวยังไม่ทำเต่าทะเลเลยเนี่ยเต่าทะเลน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเต่าทะเลต่อ
โอเค จัดการสงกรานต์เร็วจัดการมิเกลเร็ว
ทำเต้าทะเลเสร็จเราไปแอบเลยไป
โอ้ดีนี่
แล้วก็ฆ่าทิ้ง นี่เกลรีบไปแอบก่อนเลยไป
ได้ไรอะ
หนึ่งถึงสิบนับก่อนเอ้ยวันนี้ต้องนับหนึ่งถึงสิบก่อนดิ
ไม่ใช่ มานับตรงนี้ก่อน
เฮ้ยผมเพิ่งรู้
สิบบาทยี่สิบห้าใบ
เพื่อนนี่นะครับผี เรียบร้อย ฆ่าใคร
โอเคโอเคจัดการ
ไม่ทีมกันเลยนะ
โอ้โหคุณมิเกลเป็น
โอเค
เฮ้ย
ใครบอกไม่มีใครมาฉันยืนเออกันอยู่นี่
เขาดูห้องแอดมินอยู่ เออค่ะแน่นอน ไปไหนอ่ะ
มองไม่เห็นไง
Greenhouse โหมี quest ในห้องแอดมินด้วยอ่ะ ตายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
โอเค
จะทำยังไงดีระหว่างอยู่ห้องแอดมินหรือหรือจะทำอะไร <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวขอทำ quest นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูสถานการณ์ในห้องแอดมิน ให้ทุกคนได้รู้ฟัง ว่ามีใครบ้าง ตอนนี้ห้องแอดมินนะครับมีโอ้โห
โอ้สะอาดมากสบายมากเลยสบาย
อยู่ในห้องฟู่สองคนแอดมินหนึ่งคน greenhouse หนึ่งคน
ใครอยู่อ่ะ และพี่ตังอยู่ไหมอยู่ตรงห้องนี้
เดี๋ยวนี้มีคน Office fix locker room
โอเคตอนนี้
แล้วก็ตอนนี้มีลอสตรงด้านห้องหลังห้องฟู่แล้วก็ห้องแอดมิน
ไม่เห็นเลยอ่ะ ช่วยหน่อย
cafeteria หนึ่งคน cafeteria หนึ่งห้องฟู่หนึ่งคน
เฮ้ย
โอ้ ตรงไหนอ่ะ
เราบอกบอกกัน
แอดมินสองคนโอเคไม่บอกละไม่บอกละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้ฆาตกร
โอเคมี
ไม่อยากบอกแล้วครับกลัว
น่าจะเป็นฆาตกร
ตรงไหนก็มีเหรอ
วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ
<coughs> เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเลยนะ
ฉันจะจัดการพี่ตังให้ได้ พี่ตังทำ quest อะไรบอกหน่อย quest อะไรอ่ะ ช่วยบอกหน่อย
แล้วก็วิ่งผ่านฆาตกรไปแล้วนะครับ
นี่นี่เกลตามมาตามมา
โอเคฉันตัง
แล้วนี่นี่นี่
กิจทำในห้องที่มีห้องฟู่อยู่เหลืออีกสองภารกิจ
ไปไหนนี่นี่ตามมาตามมา
แล้วก็เดี๋ยวกลับไปห้องตรง greenhouse อีกรอบหนึ่ง
เอาไปไหน ไม่ได้อยู่นี่
<coughs>
ไปแล้วบ๊ายบาย
ฮะ
เฮ้ยนี่เกลลงท่อ
เอา
แกล้ง
เฮ้ยห้ามลงท่อ
ไม่ได้ลงเล่น
กาเป็นกติกา
ผิดกติกานะครับผมห้ามลงท่อ
ไม่ไม่เกลไม่ได้ไปเลยไม่เกลแค่เล่นเล่นลงท่ออะ เพราะว่าคุณอยู่ไหนได้ไหม
อ๋อวันนั้นลิงอยู่นี่
อะไรวะ
แล้วไหนกิจอ่ะ
เอาก็กิดอยู่นี่ไงก็กิดอยู่กับวันนั้นลิงไง
เร็วๆรีบจบเกม
เรียบร้อยคุณ เรียบร้อยคุณมิเกลฆ่าเราแล้ว
ฆ่าใครอัน
นี่เกมมุดท่อ
ไม่ได้มุดเมื่อกี้ไม่เกี่ยวเดิน
ไม่แล้วมึง
มูดมูด
นี่เกมวาร์ปได้
อ่าถ้านั้นมิเกลฟาว คุณเป็นชนะทันที โอเค เดี๋ยวกิจขอขอปิดคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวกิจขอดูโทรศัพท์ของพวกคุณว่าเขาขี้โกงจริงไหม
โอเค
โอเค เจอกันครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบหลักฐานกันนะ
โอเค เดี๋ยว
แต่เมื่อกี้ผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน
เห็น
อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเขาด้วย ช่องอะไร
ไว้กอด
โอเค
โย
โอเค
ใครติดตามไว้ก็ก็ต้องติดตามช่องกิจ
เดี๋ยวแชร์
ไม่งั้นไม่ไม่มี Among Us ในวันนี้แน่นอน โอเค แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
งั้นเดี๋ยวเราไปพิสูจน์หลักฐานกันเลย
อย่าลืมไปแล้วในเจอปืนครับผม
ไปแล้ว
บ๊ายบาย